สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เนาะพี่น้องเนาะมีแนวทาง เด็ดแนวทางดังโค้งสุดท้าย พอเซียนสุพรรณครับผม พอเซียนสุพรรณ คลิปแรกพ่อก็ให้แนวทางไปแล้วเนาะครับผมครับพ่อก็จับให้ หกเก้าเม็ดเดียวครับผม ในโค้งสุดท้ายนี่ไปพิจารณาเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมว่าพอจะยังคงเป็นหกเก้าตัวเก่าหรือว่า เปลี่ยนตัวเลขหรือว่าพอจะมีเด็ดเด็ด พิเศษพิเศษมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี จังใดกะ ไปติดตามกันในคลิปโค้งสุดท้ายพอเส้นอ่าพอเซียนสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขกับพอเซียนสุพรรณ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝาก กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และการนำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายพอเซียนสุพรรณกันเลยครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อครับ
เอ่อของสุดท้าย
โค้งสุดท้ายโค้งสรุป ครับผม
ครับครับ
โค้งสรุปพ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องเนาะ
ครับครับ
งวดที่ผ่านมาก็เต็มเต็มครับผม
ทัน ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทันครับพ่อทันครับผม
อ๋อใช่
<laughs> ครับ
เอาเอา เอาครบบนครบโดนหกตัว
โค้งสุดท้าย มา
ครบบน
ครบบน
หกตัว
ครับผมหกตัว
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
สองสามสี่
สองสามสี่
นั่นแหละนั่นแหละ หกตัวมาสามตัว
มาครบสามตัวบนครับผม
ครับสามตัวบน
ครับหกแปดเก้าสองสามสี่
เออ เออแล้วก็จะแถมไปอีกหน่อยหนึ่ง แถมไปอีกตัวหนึ่งแถมคู่หนึ่ง
ครับพ่อ แถมคู่หนึ่ง
ครับครับ
ครับ
สองแปด
อันนี้เป็นบนนะพ่อเนาะ
ครับเป็นบน
สองแปดครับผมเพิ่มมาอีกตัวครับ
แค่นั้นแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
คลิปแรกพ่อให้ จับตัวไหนนะครับผม หกเก้าหกเก้าเนาะครับผม
หกเก้า หกเก้า
หกเก้า
แต่มันเออมันไม่ค่อย work เท่าไหร่
ครับผม
เออ
สองแปดนี่ครับ
ก็เนี่ย นั่นแหละหกตัวเนี่ยไปวินเอาเลย
หกแปดเก้าสองสามสี่ครับ
ครับครับ
บินเอานะพี่น้องเนาะครับ
ได้เฮได้เฮ
ได้เฮ
ครับครับ
พ่อพ่อ
แทบไหม
พ่อไม่วินให้สักหน่อยเหรอครับผม
<laughs> เนี่ยเอาเอาสองแปดตัวเนี้ยไป
เอาสองแปดเป็นหลักไปใช่ไหมครับผม
ครับครับแล้วก็เอาในนั้นนะมาจับหลักร้อย
อ๋อครับผม
เออเออ
เอาสองแปดเป็นหลักแล้วก็เอาอีกสี่ตัวนี่
เอาอีก
ครับผม
เอาอีกห้าตัว
ครับ
นั่นแหละมารวมกันเป็นหลักร้อย
ครับผม
เออมันก็จะเป็นเกิดสามตัวได้
อืมครับพ่อเกิดสามตัว
เออ พิจารณาพิจารณาให้ดี
ครับผม
เออ
หกเก้านี่ไม่ไม่ค่อย work แล้วเหรอพ่อ
ไม่ค่อย work เท่าไหร่สู้
<laughs>
สู้สู้สองแปดไม่ได้แล้ว
อ๋อแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในมาครบบน
เออเออจะอยู่ในหกตัวน่ะ
ครับผม
เออ
โอ้สู้สองแปดไม่ได้ ครับ
สู้สองแปดไม่ได้ละ
บนอย่างเดียว ครับ
ครับครับบนอย่างเดียว
ครับ
ดึงออกไปสามตัวได้แล้วถูกแน่นอน
ครับผม
เออแต่ตั้งไอ้สองแปดไว้
ตั้งสองแปดไว้
นั่นแหละ
ครับ
บนอย่างเดียวนะ
บนอย่างเดียว มีล่างไหมครับพ่อ
เออ ไม่ไม่มีไม่มี
โอ้ล่างไม่มี
ไม่มีครับ
มีแต่บนอย่างเดียว ครับ
ครับครับของสุดท้าย
โค้งสุดท้ายพ่อมีอ่าเลขเอามากางให้ดูครับผมหกตัวมาครบสามตัวบนครับ
ครับครับ เออครับ
แล้วก็มีแถม
เออ
สองแปด
เป็นเออเป็นงวดแรกเป็นงวดแรกไอ้หกตัวมาครบมานะ
ครับ
เออ
คือคือเป็นสูตรที่ว่ามีสถิติอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
ก็ก็มีก็มี
ครับผม
เออถ้าไม่มีมามาลงอ่ะ
<laughs> ครับครับ
เออ
สามตัวเลยเหรอครับผม
สามตัวในหกตัวนะ
อ๋อครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ลองดูครับพี่น้องเนาะ
เออ
สองแปด
เออรบกวนแค่นี้แหละ
ครับพ่อ ครับ เอา
ทางนี้ก็ทางนี้ก็ร้อนนะดูสี่สิบองศานะ
ทางสุพรรณร้อนเหรอครับผม
ครับร้อนสี่สิบองศานะ
โอ้ หนักเลยแล้วพ่อเนาะ
ร้อนไล่
ครับผม
ปูตาลายไปแหละ
โอ้ ครับ
เออ
ไม่มีลมเลยเหรอครับผม
ก็มีตอนจะค่ำนี่แหละตอนนี้เออตอนนี้กำลังมีลมหน่อย
อืม ครับ สี่สิบองศาก็โอ้
เออ
หนักอยู่ครับผม
เออหนักหนักอยู่ใช่
ครับ
แต่แต่มีน้ำมีน้ำ
มีน้ำนะพ่อนะ น้ำนี่อุดมสมบูรณ์อยู่
เออ มีน้ำ
ครับ
เออร้อนก็ลงน้ำ
ครับผม
เออ
<laughs> ครับ
เออ
เอา
สุดท้ายนี้ขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคดีมีเงินเที่ยวปีใหม่
ปีใหม่ไทยครับผม สงกรานต์
เออปีใหม่ไทยครับครับ
ครับผม เอาพ่อลูกก็ขอบคุณพ่อเซียนสุพรรณเด้อครับผมที่มาอ่าให้แนวทางโค้งสุดท้ายแล้วก็มาให้ครบสามตัวบนครับผม
เออ ครับครับ
กับพี่น้อง เอฟ ซี กับก้าวมาเชียร์ครับผม ครับอยู่ดีมีแฮงเด้อครับพ่อรักษาสุขภาพครับผม
ครับ ครับ
ครับร่ำรวยร่ำรวย
ครับขอให้สมพรปาก ขอให้สมพรปาก
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พอเซียนสุพรรณเนาะพี่น้องครับผมพอกะมีแนวทาง เลข มาครบบนครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิง เป็น งวดแรกครับพี่น้องเนาะ มาครบ สามตัวบนหกตัวมาครบสามตัวบนครับ พอดึงสองแปดมาเป็น หลักไว้แล้วเด้อครับผม ที่เหลือก็จะเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะครับ ที่เหลือก็จับใส่หลักร้อยหกเก้าเพราะว่าก็เริ่มจะอ่อนแล้วครับผมครับเพราะว่าไม่ค่อย work ครับตามในคลิปที่พอบอกนะครับผม พอก็เลยดึงสองแปดมาให้ครับ ถ้าสองแปดก็จะมีเอา หก เอาเก้าเอาสาม เอาสี่ มาเป็นหลักร้อยใส่ได้ครับผมครับ ก็จะมี หกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ หกสองแปด เก้าสองแปดครับผม สามสองแปดครับ สี่สองแปดตั้งเช่นหนึ่งประมาณนี้นะครับผมหรือว่า อาจจะเป็นเลขหาบ แปดสองแปด สอง สองแปดจังสี่ครับผม นี่คืออ่าแนวทางเลขของพอที่ว่างไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองมา พิจารณาเบิ่งก็ได้ครับผมว่าเลขที่วิ่นกันอยู่ในนี้จะได้จักคู่เนาะพี่น้องเนาะครับ เอาก็ เป็นแนวทางเลข โค้งสุดท้ายครับผมที่งวด อ่าคลิปแรกพอก็ให้หกเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับต่อมาพอกับมีเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งคือ สองแปดครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีได้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันงวดวันที่หนึ่ง เมษายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ